อีกเรื่องหนึ่งค่ะก็เป็นภัยในสังคม คือก็จะมีนะคะคือคนแก่หรือว่าคนที่เก็บของเก่าเราก็จะเห็นนะคะว่าจะอยู่ตามริมถนนปรากฏว่าคือชีวิตก็ยากลำบากอยู่แล้วดันเจอโจรมาขโมยลักเงินอีก
ค่ะแล้วข่าวนี้นะคุณผู้ชมยิ่งฟังก็ยิ่งสลดใจค่ะเพราะว่าโจรนี่นะคะมาดักตีศีรษะของคุณลุงคนนี้ค่ะคุณผู้ชมจนได้รับบาดเจ็บเลยนะคะที่ผ่านมาคุณลุงพยายามไปแจ้งตำรวจแจ้งมาแล้วหลายครั้งแต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือเลยนี่นะคะคุณผู้ชมหลังจากเกิดเหตุเนี่ยทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องมาช่วยกันในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเพราะว่าศีรษะแตกเลือดก็อาบเต็มไปหมดเลยค่ะ
อืมค่ะ
คุณลุงคนนี้คือคุณสมศักดิ์เจริญสุขนะคะชาวบ้านเนี่ยเขาจะเรียกว่าลุงแหลมอายุหกสิบปีแล้วเป็นคนจังหวัดชลบุรีค่ะคุณลุงเนี่ยน่าสงสารมากนะคะเพราะว่าที่ศีรษะก็มีบาดแผลแตกหลายแห่งจากการสอบถามก็เล่าให้ฟังว่าปกติจะใช้ชีวิตนอนตามฟุตบาทก็เก็บของเก่าหาเงินประทังชีวิตไปวันๆช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยจำไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นมารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่ถูกทำร้ายร่างกายแล้วเงินที่ติดตัวนะคุณลมลำพามีอยู่แค่เกือบเจ็ดร้อยบาทโจรก็เอาไปโทรศัพท์มือถือเนี่ยเพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยราคาประมาณ สองพัน โจรก็ยังเอาไปอีก
ใช่ค่ะก็คือโจรนี่ใจร้ายใจบาปจริงๆนะคะขโมยเงินกันแล้วก็โทรศัพท์ไปจนคุณลุงเนี่ยคือแทบจะไม่เหลืออะไรเลยผู้เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าจะเห็นคุณลุงนี่แหละค่ะเดินไปเก็บของเก่าทุกวันแล้วก็บอกว่าถูกคนร้ายมาลักทรัพย์ขโมยมือถือแล้วหลายครั้งด้วยไม่ใช่ครั้งแรกนะคะไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
ลุงเนี่ยโดนขโมยโทรศัพท์หลายหนแล้ว แล้วก็ขโมยเงินด้วยแกเวลาแกนอนค่ะแต่แต่ลุงเขามีญาติพี่น้องนะแต่เขาไม่ไปอ่ะเขาไม่ไปอยู่
ค่ะก็จะมีชาวบ้านใจดีนะคะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็พาไปรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลชลบุรีค่ะรวมทั้งไปแจ้งความที่สภ.เมืองชลบุรีด้วยแล้วก็นำรถเข็นพร้อมกับของเก่านะคะจากสถานที่ต่างๆซึ่งจะเห็นนะคะว่าคุณลุงก็จะมีรถเข็นของตนเองละค่ะแล้วก็สุนัขเพศเมียสองตัวคือเจ้าโคล่าอายุหกปีลำไยอายุสองปีนั่งอยู่ในรถเข็นนะคะก็ไปทำส่งพวกของเก่าอะไรต่างๆไปเก็บของเก่าแถววัดอุทยานนาทีบ่อยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะใครมีเบาะแสของคนร้ายหรือว่าเห็นอยู่แถวนั้นนะคะก็แจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะแล้วก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยมาตรวจสอบดูภาพจากกล้องวงจรปิดแถวนั้นก็ได้เพื่อที่จะตามตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้ค่ะ
ค่ะ